สวัสดีครับ พวกผมกลุ่ม ไอ ที สิบเก้า นะครับ เว็บแอปพลิเคชันบริการสารพัดรับจ้าง วันนี้จะมานำเสนอวิธีใช้ เว็บรับจ็อบ ที เอช นะครับ โดยขั้นตอนแรกต้องเออสมัครการลงทะเบียนก่อนนะครับ จากนั้นกดยอมรับนโยบายความเป็นส่วนตัวและเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นกดลงทะเบียนครับ ซึ่งลงทะเบียนเรียบร้อยก็จะสามารถเข้ามาในหน้าแรกได้ครับ ในส่วนนี้ก็จะมีประวัติการใช้งานนะครับ แล้วก็ แก้ไขบัญชีผู้ใช้นะครับ โดยสามารถแก้ไขอะไรต่างๆที่มีในนี้ได้ครับ นี่ครับ จากนั้นจะมานำเสนอวิธีการจองบริการนะครับ โดยคลิกเข้าไปที่ล้างแอร์นะครับ เลือก พื้นที่ที่เราอยู่นะครับ แล้วก็เลือกวันครับ เลือกเวลา ครับ แล้วก็เลือกขนาดที่ ต้องการล้างนะครับ ครับ จากนั้นจะขึ้นให้ปักหมุด นะครับ แล้วก็ปักหมุดที่ที่เราอยู่หรือที่ที่เราต้องการให้มาทำบริการให้นะครับ จากนั้นก็ สามารถเลือกได้สองอย่างนะครับ ว่าจะเลือก partner partner เอง โดย การเลือก partner เองนี่จะสามารถดูรีวิวของ partner ได้ครับว่า มีรีวิวเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับแต่ขอตอนนี้ขอเลือก partner partner เลือกเองนะครับ จากนั้นกดยอมรับการให้บริการครับ แล้วก็กดยืนยันครับ ในส่วนนี้จะเป็นระบบการชำระเงินนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ ยังเป็นระบบทดลองอยู่นะครับ เราจะเข้าไป ที่โอมิเซ ครับ จากนั้น ปรับ กดให้มันเป็นชำระเงินนะครับ เรียบร้อยครับ การจองสำเร็จเสร็จสิ้นครับ ต่อมาในส่วนของ partner นะครับ เมื่อ ในส่วนของ partner ก็จะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง partner ก็กดรับงานไปครับ แล้วก็สามารถคุยกับ ลูกค้าได้นะครับ ครับ สมมุติว่าเสร็จงานแล้วนะครับ หลังจากเสร็จงานนี่เงินก็จะเข้ากระเป๋าที่ partner นะครับ แล้วก็มีประวัติ นี่ครับ ประวัติ เอ่อสามารถดูตารางงานได้ครับ partner สามารถดูตารางงานได้ สามารถดูประวัติการให้บริการได้ครับ แล้วก็ดูรีวิวของตัวเองได้ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าแก้ไขบัญชีสมาชิกนะครับ เอ่อมาในส่วนของแอดมินนะครับ ในส่วนของแอดมินก็หน้านี้จะเป็นหน้า dashboard นะครับ ก็จะโชว์รายได้ประจำวัน โชว์รายได้ประจำเดือนนะครับ โชว์รายได้ประจำปี แล้วก็ยอดคืนเงินครับ เอ่อส่วนนี้เป็นรายได้ต่อเดือนของแต่ละเดือนครับ อันนี้เป็นรายได้ของแต่ละประเภทครับ ก็จะมีล้างแอร์เป็น หกพันแปดร้อย นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าใบสมัครงานครับ ไว้ให้อนุมัติ partner ที่มาสมัครงานนะครับ หน้านี้จะเป็นประวัติแต่ละอย่างของ partner นะครับ สามารถเราสามารถที่เข้าไปดูได้ครับ ประวัติการให้บริการนะครับ หน้านี้จะเป็นการจัดการบริการแก้ไขบริการนะครับ โดยเราสามารถเพิ่มบริการได้ครับ แล้วก็สามารถแก้ไขประเภทชื่อประเภทอะไรนี้ได้ด้วย สามารถแก้ไขแต่ละอย่างได้ด้วยครับ แล้วก็สามารถกดลบได้ครับหน้านี้เป็นหน้าคำขอคืนเงินนะครับคำคำขอถอนเงินของ partner นะครับ เวลา partner ขอถอนเงินก็จะเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็กดอนุมัตินะครับ แล้วก็แนบสลิปครับ อันนี้เป็นหน้ารายการคืนเงินนะครับ ครับกลุ่ม ไอ ที สิบเก้า ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ